ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC นะครับ วันนี้ นอกเรื่องครับ พามาชม อ้อยนะครับ ปลูกไว้ให้ด้วงกว่างนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ปลูกนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับ ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะครับผม นะครับ พื้นที่ หลังบ้านนะครับ ตรงนี้นี่เป็นสวนนะครับ ผัก ของลุงนะครับ ข้างบ้านนะครับ ของผมก็มีแต่ นี่นะครับสวนอ้อยนะครับผม ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่รกร้างครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ถางหญ้านะครับ เพราะเราเลี้ยงด้วงกว่างด้วยนะครับ ก็เลยมาถางหญ้านะครับ เพื่อปลูก อ้อยนะครับ ลดต้นทุนไปอีก นะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับ ลำใหญ่นะครับ <coughs> นี่นะครับ ต้องปลูกครับ เพราะว่าเราเลี้ยง ด้วงกว่างนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เราต้องซื้อเขานะครับ หลายตังค์นะครับ เล่มหนึ่งนะครับ ไม่ถูกนะครับ แพงนะครับ หาซื้อยากด้วยนะครับ เพราะว่า ถึงฤดูกาลเลี้ยงนะครับ ชนกวางนะครับ เขาก็จะหาซื้อกันนะครับ แล้วก็ไม่พอสำหรับ ด้วงกว่างของเรานะครับผม อันนี้เพิ่งมาเอาหญ้านะครับ เอาหญ้า นะครับ ได้ เมื่อวานนี่ตรงนี้นะครับ วันนี้ ตรงนี้นะครับ เหลืออีกช่วงหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ จะมานะครับ จะมาถางหญ้านะครับ เราต้องดูแลครับผม ดูแลตั้งแต่ด้วงกว่างนะครับ แล้วก็ เพาะ เลี้ยงอ้อยเองนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ บางทีก็เอาขี้ด้วงนะครับ มาใส่ เพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ โอเค ก็ถือว่า โอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยปลูกด้วยนะครับ อ้อยก็ไม่เคยปลูกนะครับ พอดีเมื่อก่อนไปซื้อเขามานะครับ ซื้อแล้วก็ตัดนะครับ ตัดตรงข้อนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา มาลองปลูกดูนะครับ ก็ถือว่า ขึ้น นะครับ สวยเลยนะครับ ใส่ขี้วัวนะครับ ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะครับผมธรรมชาติจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่นะครับ เวลาเราให้ด้วง ไอ้กวางนะครับ ถ้าเราใส่สารพิษนะครับ เพราะว่า มันก็จะตายนะครับ เพราะพวกนี้ อ่อนไหวนะครับ ต่อสารเคมีนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาชมสวนอ้อยผมนะครับ ก็ปลูกไม่ได้เยอะนะครับ ปลูกเพื่อ ให้หนอน ด้วงกวางกินนะครับ กวางนะครับกินนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ